รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง เมื่อพายุมาพาลมฝน ตกหนักเสียจนน้ำท่วมเมือง ทะเล ก็ขึ้นมาหนุนเนื่องชีวิตที่ครบจึงขาดหาย พ่อจึง
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับ วันนี้วันพฤหัสบดีครับที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นข่าวเข้าข่าวแรกนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมครับเข้าร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลครับชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ครับธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลครับ และเรามาเริ่มต้นข่าวร้อนในวันนี้นะครับเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนครับที่มีเหตุปลากระชังของเกษตรกรในจังหวัดสระบุรีครับที่เลี้ยงไว้ในแม่น้ำป่าสักตายนับแสนตัวความเสียหายเนี่ยร่วม สี่สิบ ล้านบาทซึ่งต่อมานะครับทางจังหวัดก็ได้สรุปสาเหตุว่าไม่ได้เกิดจากน้ำเสียที่โรงงานแถวนั้นปล่อยมาแต่ว่าชาวบ้านไม่เชื่อครับจึงไปหาข้อมูลหลักฐานและก็ภาพถ่ายอันน่าสงสัยจนนำไปสู่การตรวจสอบใหม่ครับ คณะทำงานตรวจสอบและแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับจากกรณีที่เกิดขึ้นนำโดยนายชรัตน์บุญณสะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะประธานคณะทำงานพร้อมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและตัวแทนกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังลงพื้นที่ตรวจโรงงานน้ำตาลสระบุรีที่ตำบลคำพรานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีหลังจากกลุ่มผู้เลี้ยงปลาครับได้ยื่นข้อมูลหลักฐานโดยเฉพาะภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่มีท่อปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำป่าสักซึ่งทางโรงงานก็ชี้แจงนะครับว่าท่อดังกล่าวเป็นท่อเก่าที่มีมาตั้งแต่เริ่มสร้างโรงงานเมื่อเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนครับในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้งานแล้วและมีการขุดตัดท่อบางส่วนออกไปแล้วด้วยโดยทางโรงงานก็ได้ทำการเดินเครื่องปั๊มน้ำเพื่อหาแนวปลายของท่อว่าพาดผ่านไปทางทิศใดซึ่งพบว่าปลายท่ออยู่ที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียขณะเดียวกันนะครับก็ได้อนุญาตให้ทำการขุดแนวท่อน้ำทิ้งด้วยเพื่อตรวจหาแนวท่อการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังได้เก็บตัวอย่างน้ำและตัวอย่างดินในบริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียและบริเวณริมแม่น้ำป่าสักรวมถึงบริเวณปลายท่อที่ลงสู่แม่น้ำป่าสักก่อนโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์บอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะพบแนวท่อแล้วแต่ก็ยังไม่มีการสรุปเหตุผลใดๆต้องรอผลตรวจสอบตัวอย่างน้ำและดินก่อนต่อไปครับ ในช่วงนี้ครับเราไปดูความพยายามของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่พลิกฟื้นดินลูกรังกว่าสามไร่ให้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ปลูกผลไม้หลากหลายชนิดเก็บไว้กินและก็ขายรองรับงานหลังเกษียณราชการครับโดยนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อีกด้วยล่ะครับ มะม่วงนะครับที่ออกลูกผลใหญ่ๆรวมไปถึงต้นละมุดหรือว่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ออกลูกดกอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลผลิตที่ได้จากการลงทุนลงแรงของคุณเฉลิมพลพลวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ที่ใช้เวลาว่างจากราชการมานานกว่าสี่ปีทำการปรับพื้นที่กว่าสามไร่ครับที่หมู่บ้านโนนสุริยาหมู่ที่สิบห้าตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณซึ่งเดิมนะครับเป็นดินลูกรังที่ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ให้กลายเป็นดินอุดมสมบูรณ์ปลูกผลไม้มากมายหลายชนิดเพียงแค่ใช้ปุ๋ยคอกเท่านั้นเองล่ะครับ
ตอนที่ผมลงตรงนี้ทุกคนบอกมันจะเป็นไปได้ไหม นี่ถ้าเราไม่ทดลองจริง คนก็จะไม่เชื่อ นะครับแต่ตอนนี้ บางคนถึงบอกผมบ้าเลยครับที่เอาทุเรียนมาลงเอามันจะปลูกได้ในพื้นที่อีกบางอย่างแต่เราก็ปลูกไปทดลองไปเนี่ยแปดต้นเหลือสี่ต้นเราถือว่าเราโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พันนี้ขึ้นแล้ว นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็คิดว่าจะไปปรับใช้ได้เพราะว่าใช้ปุ๋ยคอกเราธรรมดานี่เองนะครับสารอินทรีย์นี่เอง นะครับเพียงแต่ว่าน้ำท่านต้องต้องถึงหน่อยนะครับสำคัญที่สุดท่านต้องหาน้ำให้เจอก่อนก็คิดว่าช่วงอายุมากเราจะไปทำเพื่อการค้ามากมายก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นก็ใช้ตามกำลังของเราก็ประมาณ สามสี่ ไร่เนี่ย แล้วก็ปลูกไม้ผลหลากหลายโดยโดยใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาประยุกต์ใช้คือไม่ได้ใช้เต็มรูปแบบนะครับใช้ประยุกต์ประยุกต์ใช้ว่าถ้าคนสูงอายุเนี่ย จะต้องทานผลไม้ทานผัก นะครับเราก็จะปลูกผักสวนครัว แล้วก็มีผลไม้หลากชนิดมากมายพันธุ์ดีในเมืองไทย
และที่ไร่ของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนอกจากผลไม้แล้วก็ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวด้วยอาทิพริกมะนาวชะอมซึ่งผักและผลไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มให้ผลผลิตได้เมื่อสองปีที่แล้วครับซึ่งเป็นการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการและก็อยากให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในการทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาดูเป็นตัวอย่างแล้วนำไปเป็นแบบอย่างหรือว่าประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองต่อไปครับ คุณผู้ชมครับในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเขาว่างเว้นจากการทำนาก็อาจจะไปรับจ้างทำอย่างอื่นเพื่อเป็นการหารายได้เสริมแต่ว่าชาวนาที่บ้านท่าทองจังหวัดพิษณุโลกครับที่นั่นครับเขาปลูกต้นจิงจูฉ่ายครับซึ่งส่งขายให้กับร้านขายข้าวต้มเลือดหมูเรียกได้ว่าแทบจะไม่พอขายในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยกิโลกรัมเลยล่ะครับ ชาวบ้านนะครับกำลังรวมกลุ่มกันตั้งเป็นวงล้อมนะครับทำความสะอาดตกแต่งใบและก้านต้นจิงจูฉ่ายเพื่อเตรียมส่งขายให้กับบรรดาร้านขายข้าวต้มเลือดหมูซึ่งถือว่ารายได้ดีนะครับแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในช่วงว่างเว้นจากการทำนานายสมานโคกพระปรางชาวตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าปลูกต้นจิงจูฉ่ายในเนื้อที่กว่าสองไร่เพื่อส่งขายให้กับร้านข้าวต้มเลือดหมูซึ่งตนเองและครอบครัวก็มีอาชีพทำนามาโดยตลอดและเมื่อสองปีที่ผ่านมาก็ได้นำพันธุ์จิงจูฉ่ายมาจากภาคเหนือแล้วนำมาทดลองปลูกปรากฏครับว่างอกงามดีจึงปลูกและก็ส่งขายในกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทในแต่ละวันก็สามารถตัดยอดขายนะครับได้ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมแต่ละเดือนส่งขายได้ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยกิโลกรัมเลยล่ะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมจากการทำนาเป็นอย่างดีที่สำคัญต้นทุนการเพาะปลูกก็ต่ำด้วยสำหรับต้นจิงจูฉ่ายนะครับเป็นผักใบเขียวลักษณะคล้ายกับต้นขึ้นฉ่ายครับเมนูยอดฮิตของคนชอบกินเกาเหลาเลือดหมูมีงานวิจัยออกมาด้วยนะครับว่านอกจากประโยชน์นะครับบำรุงปอดฟอกเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วนะครับก็ยังช่วยรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วยล่ะครับ และปิดท้ายในช่วงนี้นะครับพาไปชิมสับปะรดหวานหวานสีเหลืองสดที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างดีกว่าครับเพราะว่าที่นั่นเขามีการจัดงานสับปะรดหวานบ้านคาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานนี้นะครับมีของดีมากมายและก็ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการเกษตรจากเกษตรกรโดยตรงด้วยอีกนะครับ ชาวสวนสับปะรดนะครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับเขากำลังสับสับปะรดหวานหวานให้กับนายธวัชสุรบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีชิมกันสดๆภายในงานสับปะรดหวานบ้านคาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในปีนี้นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดที่บริเวณหน้าอำเภอบ้านคากิจกรรมส่วนใหญ่ของงานก็มุ่งเน้นให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้และได้ลองชิมสับปะรดหวานบ้านคาซึ่งมีพื้นที่ปลูกกว่า หนึ่งแสนไร่ทั้งหมดเป็นพันธุ์ปัตตาเวียใครที่มางานนี้นอกจากจะได้ซื้อสับปะรดแล้วนะครับยังมีน้ำสับปะรดให้ชิมกันอีกด้วยหวานอร่อยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีรวมทั้งสินค้าแปรรูปต่างๆมีการประกวดสับปะรดการประกวดผลผลิตทางการเกษตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นการประกวดธิดาสับปะรดหวานบ้านคาคาราวานสินค้าราคาถูกการแสดงรำวงย้อนยุคการแสดงดนตรีและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายโดยงานนี้นะครับเขาจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านคาครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ไปเที่ยวไปอุดหนุนสินค้าเกษตรพื้นบ้านกันได้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยได้ไปอีกทางหนึ่งนะครับ และช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้ายังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
ในโอกาสร้อยปีชาตการแก้วฟ้ารัตนศิลปิน ขอเชิญชมคอนเสิร์ตคุ้นพลอักษรละครเพลง โดยวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ และวงการจนผลินในชุดจากชีวิตสู่บทเพลง และชุดจากหนังละครย้อนมาเป็นเพลง พบกับศิลปินแห่งชาติสุเทพวงศ์กำแหง สวลีภกาพันธ์ สมทบด้วยอุมาพรบัวพึ่ง วินัยพันธุรักษ์ ชรัมเทพชัย จิติมาเจือใจ โฉมฉายอรุณฉาน ศรีสุดาเริงใจ นฤพลดุริยพันธ์ อุไรวันทรงงาม และนักร้องที่ท่านคุ้นเคยอีกมากมาย อย่าลืมร่วมรำลึกถึงครูแก้วอัจฉริยกุล ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด ห้า แปด เก้า
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
กลับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่สองกันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับเริ่มต้นช่วงนี้นะครับไปติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านซอยยนต์แสงกว่าสองร้อยครอบครัวครับที่จะต้องเผชิญกับน้ำท่วมขังส่งกลิ่นเหม็นมานานกว่าสามปีครับ นี่แหละครับสภาพน้ำท่วมขังจนส่งกลิ่นเหม็นบริเวณซอยยนต์แสงหมู่บ้านวัฒนาตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่โดยตัวแทนชาวบ้านเขาบอกนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมาจากสำนักงานแขวงการทางจังหวัดกระบี่สร้างถนนสี่ช่องการจราจรพร้อมคูระบายน้ำแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกระบี่ขยายแนวเขตเสาไฟฟ้าปักตรงคูระบายน้ำทำให้น้ำไม่ระบายครับชาวบ้าน สอง ร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนมานานกว่า สาม ปี ต้องเดินลุยน้ำสูง สิบห้า เซนติเมตร ระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ขับรถลุยน้ำมาโดยตลอด ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยจะกลายเป็นทะเลครับ จนชาวบ้านเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ ก็เคยไปร้องเรียนที่สำนักงานแขวงการทางจังหวัดกระบี่ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกระบี่มาแล้ว ห้า ครั้ง แต่ก็ยังไม่มีใครแก้ปัญหาให้ จึงขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือด้วยครับ
หมู่บ้านวัฒนาโรยยนแรงได้รับความเดือดร้อนน้ำที่เก้าหมู่บ้านตอนก้นไม่ตกไม่เป็นร้อยตอนก้นก้นตกชาวบ้านก้าวบ้านไม่ได้ตรงนี้เป็นเล่แล้ว ได้ไปโรงเรียนที่แขวงการต่างมาตะก้าอ้นได้เลยเขาก็เบิร์นเชยโรงเรียนใจไหนเขาก็เบิร์นเชยต่างเป็นเพราะฉะนั้นผัวฉันเดือดร้อนต้องรอยกว่าครัวเรือนประชากรมากมายพวกที่ขี่รถเป็นก็ดีที่ขี่รถไม่เป็นมันเดินไม่มีทางเดินก้าวเดินออกเลย ให้คุณมาช่วยดูแลหน่อยเพราะว่ามันท่วมจริงๆ
ก็อย่างที่คุณยายเขาบอกนะครับว่าคนที่ขี่รถได้เนี่ยก็ดีไปครับไม่ต้องเดินลุยน้ำแต่ว่าคนแก่ๆนะสิครับที่ขี่รถไม่เป็นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเดินลุยน้ำเวลาที่มีน้ำท่วมใครที่เกี่ยวเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็เข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลือคุณยายด้วยครับตอนนี้ครับไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่าครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับตอนนี้ได้สมาชิกใหม่เพิ่มอีกแล้วละครับเป็นลูกลิงกระรอกสองตัวครับ นี่แหละครับลูกลิงกระรอกเกิดใหม่ที่คลอเคลียอยู่กับแม่ของมันไม่ยอมห่างเลยนะครับเป็นลูกลิงกระรอกหนึ่งในสองตัวที่เป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยลูกลิงกระรอกนะครับอีกตัวนั้นก็เกิดกับแม่อีกตัวอายุเนี่ยไล่กันครับโดยทั้งสองตัวสุขภาพแข็งแรงดีแต่ว่ายังไม่ทราบเพศต้องรอไปอีกสักระยะจึงจะตรวจสอบได้เพราะว่าแม่ลิงเนี่ยห่วงลูกมากไม่ยอมให้คนเข้าใกล้เลยล่ะครับสำหรับลิงกระรอกนะครับเรียกอีกอย่างว่าลิงกระรอกปากดำเป็นสัตว์ป่าอยู่ในทวีปอเมริกาใต้หนังบริเวณรอบจมูกและปากนะครับเป็นวงสีดำใบหน้าเป็นสีชมพูหรือว่าสีเนื้อมองเผินๆก็เหมือนกับว่ากำลังสวมหน้ากากอยู่เลยล่ะครับนับว่าเป็นลิงที่ตัวเล็กและน้ำหนักเบามากกินอาหารจำพวกผลไม้ดอกไม้บางชนิดและก็แมลงผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีนะครับเวลาตั้งท้องก็จะตั้งท้องยาวนานหกเดือนออกลูกครั้งละหนึ่งตัวอายุประมาณยี่สิบปีครับปัจจุบันสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีสมาชิกลิงกระรอกอยู่ในสวนจัดแสดงจำนวนเก้าตัวเป็นเพศเมียสี่ตัวเพศผู้สามตัวแล้วก็อีกสองลูกลิงที่เพิ่งเกิดใหม่นี่แหละครับ และตอนนี้นะครับก็ยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับช่วง สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดยะลาเปิดงานปั่นจักรยานเพื่อสันติภาพสู่ปลายทางเพื่อสันติสุขในงานมหกรรมเบิกรามันณตะวันรัศมีโดยมีนักปั่นจักรยานจากชมรมจักรยานส่วนราชการในพื้นที่อำเภอรามันจำนวนกว่าสามร้อยคนใช้ระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรไปยังน้ำตกบือยองวังเก่าโต๊ะนี้น้ำตกโต๊ะนี้และน้ำตกตะวันรัศมีเพื่อชมทัศนียภาพความสวยงามศึกษาประวัติความเป็นมาของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอรามันจังหวัดยะลา จังหวัดกาฬสินธุ์จัดถนนเด็กเดินงานตุ้มฮักโฮมใจไว้สร้างสรรค์เพื่อเป็นเวทีให้เด็กเยาวชนได้รวมตัวกันแสดงความสามารถความคิดริเริ่มที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่ลานบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกาฬสินธุ์โดยกำหนดจัดกิจกรรมเดือนละหนึ่งครั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายณรงค์พลพัฒนศรีสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์พร้อมคณะชาวสหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ สามสิบสาม คนนำข้าวสารข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า คุณภาพเกรด เอ จำนวน ห้าจุดหนึ่ง ตัน พร้อมเงินสด สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท รวมมูลค่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท มอบให้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวประเทศเนปาล นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายอปทโปร่งใสหัวใจคุณธรรมตามโครงการส่งเสริมท้องถิ่นปลอดทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมด้วยจำนวน แปด จังหวัดภาคตะวันออกรวมจำนวน สี่ร้อย คนเพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันทุจริตและสร้างความตระหนักถึงปัญหาการทุจริตที่ส่งผลกระทบต่อประเทศ
และมาถึงช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้นะครับจะพาไปดูหน้าตาของขนุนเชื่อมหนึ่งในการแปรรูปผลไม้ที่สามารถเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างดีเลยล่ะครับเพราะว่ามีรสชาติที่ดีเหนียวหนึบหวานหอมไม่แพ้ผลไม้เชื่อมชนิดอื่นๆเลยล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับจะเหนียวหนึบแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
นี่คือหน้าตาของขนุนเชื่อมที่ผ่านเสน่ห์ปลายจวักของแม่บ้านชาวสวนผลไม้ บ้านยางระหง ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โดยใช้วิธีการลองผิดลองถูกอยู่หลายปี เพื่อคิดวิธีแปรรูป สร้างมูลค่าให้กับขนุน แทนการขายผลสดในราคากิโลกรัมละไม่กี่บาท ให้กลายมาเป็นขนุนเชื่อมหน้าตาดีน่ารับประทาน
ก็เหมือนส่วนเรามีขนุนอยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนก็เอาไปขายข้างนอกก็ถูก ก็โลไม่กี่บาทหล่นเสียอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาแกะลองมาเชื่อมดู ก็เชื่อมได้แล้วก็ขายได้ราคาดีกว่าเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจเนาะเหมือนกับว่าเหมือนเขาเอาไปชิมเงี้ยเรานี่ก็แบบคนชมกันมาว่าอร่อยเงี้ยเหมือนเราก็แบบภาคภูมิใจว่าเออเราทำขนมได้อร่อยหวานอะไรเงี้ย ก็ดีใจค่ะ
จากขนุนที่มีความแก่ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นำไปสู่การแปรรูป แกะเปลือก คว้านเอาเม็ดออก แช่น้ำปูนใสตามกรรมวิธีการเชื่อมทั่วๆไป แต่เคล็ดลับเด็ดที่ทำให้ขนุนเชื่อมมีสีสวยสุกเสมอกันไม่ไหม้ คือการเชื่อมโดยใช้หม้อหุงข้าวซึ่งส่งผ่านความร้อนอย่างสม่ำเสมอและทั่วถึง อีกทั้งทำให้ขนุนเชื่อมออกมารสชาติดี เหนียวหนึบ เป็นที่ติดอกติดใจของผู้ที่ได้ลิ้มลอง
อันดับแรกเลยคือสีสวยน่าทาน แล้วก็เหนียวหวานอร่อย ก็ตอนแรกๆเราก็ขายตามบ้านตามร้านหรือไม่ก็ตลาดนัดอะไรเงี้ยค่ะเราขายให้แบบมันกว้างขึ้น หรือแบบว่าถ้าเราส่งตามร้านได้แบบร้านใหญ่ๆแบบของฝากอะไรเงี้ยได้ก็ดีเป็นแบบเหมือนสินค้าโอท็อปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองทานดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบคนหาทานแบบน้อยมาก แล้วมันอร่อยจริงๆ
แม้ว่าขนุนเชื่อมจะถือได้ว่าเป็นขนมหวานแปลกใหม่ ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก น้อยคนนักจะมีโอกาสได้ลิ้มลอง แต่ขนุนเชื่อมที่ผ่านรสมือของแม่บ้านชาวสวนผลไม้จันทบุรี ก็สามารถทำให้กลายมาเป็นขนมหวานชั้นดี มีคุณค่า เพิ่มราคา และทำให้ขนุนเป็นได้มากกว่าการรับประทานสดค่ะ เรวัตชาติถ่ายภาพ ธัญลักษณ์ปรางจันทร์ เอ็น บี ที จันทบุรี รายงาน
แม่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะครับ คิดออกแล้วล่ะครับว่าเมนูเย็นนี้หลังจากที่ทานข้าวเย็นแล้วจะหาอะไรมาตบท้ายดีครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการของเรา ก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ครับก็เข้ามากดไลค์กันนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยหรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังได้ที่นี่เช่นกันครับ ส่วนในวันนี้นะครับเราจะลากันด้วยปรากฏการณ์ฝูงผีเสื้อจำนวนมากเลยล่ะครับ บินว่อนและก็รวมตัวกันเป็นกลุ่ม รอบหมู่บ้านและบริเวณวัดบ้านมุงตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางครับจังหวัดพิษณุโลก สร้างสีสันตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นได้เป็นอย่างมากนะครับ ก็คาดว่าผีเสื้อที่เข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมากเหล่านี้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณรอบหมู่บ้านทำการเกษตรกรรมแบบผสมผสานหลายชนิดเลยล่ะครับ และในตอนนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวง พร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ผีเสื้อและดอกไม้ ช่างสดใส ดูงามตา ผีเสื้อร่อนบินทลา ท่วงท่าอิสระเสรี ดอกไม้ก็แกว่งไกว เคลื่อนไหว ทุกวันวี บ้าน